วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะครับ วันแบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับการซักผ้านะครับผมโห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แห้งแล้วนะครับผม ค่าไฟอยู่ที่ สองจุดสี่สอง บาทนะครับผม สวัสดีครับ ผมบอย BORN TO BEER นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องดูดความชื้นของเสี่ยวหมี่นะครับ ตัวนี้นอกจากจะดูดความชื้นภายในบ้านได้แล้วนะครับ มันยังมีโหมดตากผ้าแห้งด้วยนะครับ ซึ่งเหมาะกับช่วงนี้ที่เป็นหน้าฝนมากๆเลยนะครับ ปกติความชื้นที่เหมาะสำหรับคนเราจะอยู่ในช่วง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าความชื้นสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เรารู้สึกอึดอัดเหนียวตัวไม่สบายตัวนะครับ เดินในบ้านก็จะรู้สึกว่าพื้นมันจะเหนอะๆนะครับผม ซึ่งความชื้นที่สูงขนาดนี้ก็อาจจะทำให้ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านมีเชื้อราได้นะครับผม ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าเครื่องนี้มานะครับ เป็นของ New Vitec นะครับ ขนาด สิบสอง ลิตร เหมาะสำหรับห้อง ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับผม ลักษณะของเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างบนจะเป็นช่องเป่าลมแล้วก็แผงควบคุมนะครับผม ข้างๆก็จะเป็นแท้งน้ำนะครับ แท้งน้ำนี้ก็เอาไว้สำหรับเก็บน้ำที่เราดูดความชื้นได้จากอากาศนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแผงกรองอากาศนะครับ แล้วก็จะมีช่องเอาไว้ต่อสายยางเพื่อระบายน้ำด้วยนะครับผม ตัวเครื่องก็จะมีหูหิ้วให้ด้วยนะครับ เพื่อง่ายสำหรับการเคลื่อนย้ายนะครับผม ปกติผมก็จะวางเครื่องไว้ที่บริเวณชั้นสองหน้าห้องน้ำนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่มีความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ ความชื้นส่วนหนึ่งก็ออกมาจากห้องน้ำเวลาเราใช้ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะมาจากอากาศภายนอกเวลาฝนตกนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดเครื่องเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าความชื้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นความชื้นค่อนข้างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน Mi Home ในมือถือนะครับ เข้าไปที่แอป Mi Home นะครับ จากนั้นไปที่เครื่องดูดความชื้น จะเห็นว่ามันบอกความชื้นไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาที่เซตค่าความชื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้โหมดดูดความชื้นนะครับผม หลังจากเซตค่าที่ ห้าสิบ ก็จะเห็นว่าตัวเครื่องก็จะขึ้นเลข ห้าสิบ ให้ด้วยนะครับ ระหว่างใช้งานผมก็จะวัดค่าไฟไว้ด้วยนะครับ ว่ากินไฟกี่บาทนะครับผม ตัวนี้เป็นอุปกรณ์วัดค่าไฟนะครับ ที่ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ การใช้งานก็แค่เอาอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียบผ่านตัวมันนะครับ แล้วก็กรอกค่าไฟลงไปนะครับผม ค่าไฟก็จะอยู่ประมาณ สี่จุดสองสอง บาทต่อหน่วยนะครับผม ก็กรอกค่าลงไปนะครับ จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ โอเค แล้วกลับมาเจอกันครับ หลังจากผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ความชื้นก็ลดลงจาก แปดสิบ เหลือ ห้าสิบสอง นะครับผม แล้วก็มาดูที่มิเตอร์วัดค่าไฟของเรานะครับ ค่าไฟอยู่ที่ สองจุดห้า บาทนะครับ พื้นนี้แห้งขึ้นไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วนะครับ ชัดเจนมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่แท้งน้ำกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เห็นมีน้ำเพิ่มขึ้นมานะครับ จากเดิมคือไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาถึงขีดตรงนี้นะครับ โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าภายในเวลา สาม ชั่วโมงเนี่ย เครื่องมันจะสามารถดูดความชื้นจากอากาศ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำได้เกือบลิตรนะครับผม เราได้น้ำอยู่ที่ แปดร้อย มิลลิลิตร นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าน้ำพวกนี้เราได้มาจากอากาศนะครับผม ถ้าเราทำในทางกลับกันนะครับ เอาน้ำพวกนี้ไปใส่ฟอกกี้ แล้วก็ฉีดไปในบริเวณห้องนะครับ คิดดูนะครับว่าห้องมันจะชื้นแค่ไหนนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองใช้โหมดตากผ้าแห้งกันบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะครับ ก็ข้างนอกก็ชื้นๆนะครับผมไม่มีแดดนะครับวันนี้ ตัวนี้เป็นเสื้อผ้าที่ผมเพิ่งซักนะครับซักด้วยเครื่องซักผ้าแล้วก็ปั่นแห้งหมาดๆมาแล้วนะครับแต่ว่าผ้าเนี่ยมันก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับผมก็เปิดเครื่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดจากโหมดดูดความชื้นเป็นโหมดตากผ้าแห้งนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนที่เปลี่ยนโหมดเนี่ยลมของเครื่องเนี่ยก็จะออกมาแรงขึ้นนะครับผมความชื้นก่อนที่เราจะเริ่มตากผ้าอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะครับผมหลังจากเปิดเครื่องผมก็ดันเครื่องเข้าไปใต้ราวตากผ้านะครับเพื่อให้เสื้อผ้าโดนลมจากเครื่องนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราทิ้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับตอนนี้ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผ้ากันนะครับ ตัวนี้เป็นกางเกงที่ผ้าบางๆนะครับตัวนี้แห้งแล้วนะครับผมแห้งสนิทเลยนะครับ ส่วนกางเกงตัวนี้จะเป็นกางเกงผ้าค่อนข้างหนานะครับตัวนี้ยังไม่แห้งนะครับข้างล่างแห้งแล้วแต่ว่าข้างบนยังชื้นๆอยู่นะครับเสื้อตัวนี้ผ้าไม่หนามากนะครับตัวนี้แห้งสนิทเลยนะครับผมส่วนผ้าตัวใหญ่นี่ข้างล่างนี่แห้งเกือบหมดเลยนะครับแต่ว่าข้างบนจะชื้นๆนะครับแทบทุกตัวเลยเดี๋ยวเราจะตากต่อนะครับตอนนี้ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วนะครับก็มาดูผ้ากันนะครับผมแห้งแล้วนะครับผมก็จะเหลือสองตัวนี้นะครับซึ่งเป็นกางเกงที่หนานะครับผมก็อาจจะใช้เวลาเยอะกว่าเพื่อนหน่อยแต่จริงๆอ่ะข้างล่างแห้งหมดแล้วนะครับเหลือแต่ข้างบนโอเคเดี๋ยวผมก็จะตากต่อนะครับแต่ว่าก็พอจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าการตากผ้าให้แห้งในร่มเนี่ยโดยใช้เครื่องนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับสำหรับเสื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้าแบบปกตินะครับไม่ได้หนามากนะครับผมอย่างเสื้อแบบนี้นะครับแล้วก็กางเกงแบบนี้ตอนนี้ความชื้นลดลงจาก แปดสิบเก้า เหลือ หกสิบสี่ นะครับ น้ำที่เราได้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งลิตรนะครับเกินหนึ่งลิตรมานิดนึงนะครับเราตากผ้าไว้สามชั่วโมงนะครับค่าไฟอยู่ที่ สองจุดสี่สอง บาทนะครับผมก็ประมาณสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆอยู่บ้างนะครับสำหรับหน้าฝนแบบนี้นะครับเครื่องดูดความชื้นผมได้มาจาก Lazada นะครับในราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็ปลั๊กวัดค่าไฟผมก็ได้มาจาก Lazada เช่นกันนะครับราคาประมาณสามร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับหรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook BORN TO BEER นะครับมีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ